สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องหมึกย่าง channel นะครับผม วันนี้ก็ อยากจะมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม เนี่ยครับผมสำหรับช่องหมึกย่าง channel นะครับผม เริ่มต้นมาก็จากผู้ติดตามไม่ถึงหกคนนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สมหวังกับปีนี้นะครับผม ปีก่อน เป็นยังไงช่างมันครับปีนี้ก็ สู้ให้สุดนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามมากนะครับผม คลิปข้างหน้านี้จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม รับรองว่าปีหน้านี้มีอะไรดีๆแน่นอนเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือ อ่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับว่าการขายของเนี่ยใครเจอปัญหาอะไรแบบไหนเราสามารถคุยกันได้นะครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากมีรายได้เสริมเข้ามากันอยู่แล้วนะครับผม อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจ ขายปลาหมึกย่างกันดูนะครับมันเป็นอาชีพที่ ขายง่ายครับผม แล้วก็เป็นอาชีพที่ ลองสังเกตดูนะครับเวลาคนเลือกปลาหมึกย่างอ่ะเขาจะไม่เลือกแค่ไม้สองไม้นะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีประสบการณ์ก็ดูในช่องผมก็ได้ครับมีวิธีการทำวิธีการล้างหรือถ้าใครไม่อยากลองผิดลองถูกนะครับลองทักมาที่เฟซผมได้นะครับ ผมก็เปิด สอนทำสูตรน้ำจิ้มนะครับผมก็คือ ไม่ต้องเอ่อเสียเวลาไปลองผิดลองถูกเลยนะครับก็คือดูวิธีการทำได้แล้วก็ มีสูตรน้ำจิ้มทำให้พร้อมเลยนะครับก็คือ ดูเสร็จปุ๊บสามารถเปิดร้านขายได้เลยนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า สูตรน้ำจิ้มปลาหมึกย่างไม่ใช่ไม่ได้สอนฟรีนะครับอันนี้ก็ มีค่าผักชุงผักชีประมาณหลักร้อยนะครับผมถือว่าไม่แพงนะครับเนี่ยครับก็ได้กลับมาหาพ่อแม่แล้วครับผมก็ญาติพี่น้องเราก็ อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ผมก็ได้เตรียมน้ำจิ้มนะครับเต็มที่เลยนะครับวันนี้ นี่ครับ เตาก็อาจจะพอดูได้นะครับผม ที่บ้านนะครับผมเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผม อย่างดีนะครับถ้าเราเป็นนายตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเป็น เมื่อก่อนนี้ผมไปทำเป็นพวก พี ซี นะครับ พวกเทศกาลหรือว่าอะไรเนี่ยกลับไม่ได้เลยนะครับผมต้องรอหลังเทศกาลเราถึงจะกลับบ้านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำงานเกี่ยวกับ การเป็นนายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ control ชีวิตของเราได้นะครับผม นี่ก็มีความสุขไปอีกแบบ <laughs> นี่ครับผม ย่างได้ทุกสถานการณ์นะครับ เราเป็นพ่อค้านะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ อยากจะขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าเราจะมี คลิปอะไรดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากให้เพื่อนๆ กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มีบรรยากาศให้ดูประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มีคลิปอะไรลงเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคลิปท้ายปีเลยครับแล้วก็ถ่ายที่บ้านเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็วันนี้ก็ อยากจะมาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละสามร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ